ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อวัดเอี่ยมวรนุชกันค่ะ วัดเอี่ยมวรนุชเป็นวัดที่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้าง เพียงแต่มีการเล่าสืบต่อกันมา ว่าแต่เดิมนั้น วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดใหม่ท้องคุ้ง ด้วยมีที่ตั้งอยู่ริมคลองบางขุนพรหม ปัจจุบันคลองบางขุนพรหมได้ถูกถมไปแล้ว จนกระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้า ทางราชการได้ดำเนินการสร้างถนนสามเสนตัดผ่านกลางวัด ส่วนที่เหลือด้านข้างแม่น้ำเจ้าพระยามีพื้นที่น้อย จึงกลายเป็นที่หลวง พื้นที่ของวัดในปัจจุบันจึงมีบริเวณพื้นที่ไม่กว้างขวางนัก สำหรับปูชนียวัตถุและปูชนียสถานที่สำคัญของวัด ส่วนใหญ่ถูกสร้างใหม่ขึ้นภายหลัง มีเพียงอาคารเก่าที่เรียกว่าซุ้มพระเจ้านิพพานเท่านั้น ที่คงรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเดิมมาแต่ครั้งอดีต นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อบางสิทธิโชค สมัยก่อนชาวบ้านเรียกชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระอีบาง หรือหลวงพ่ออีบาง ถัดไปยังมีวิหารเจ้าแม่กวนอิม วิหารพระพรหม และวิหารหลวงปู่ทวด ทุกวันนี้ยังคงมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้ ขอพรพระเกจิชื่อดังอยู่เป็นประจำ